สวัสดีครับ ผม ช่องเชฟพาทำพาเที่ยวนะครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาดูในร้านผมนะครับ มาดูตู้ปลานะครับ ว่าอาหารซีฟู้ดที่เราทำที่ผมทำให้ทุกคนเห็นนะครับ ที่ลงคลิปต่างๆนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ อยู่ตรงไหนอยู่อย่างไรนะครับ แล้วก็เป็นอาหารสดๆจริง ๆ แล้วก็เป็นๆจริง ๆ นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะข้างหลังผมคือบรรยากาศภายในร้านนะครับ มีชั้น2นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูหน้าร้านนะครับ นี่นะครับบรรยากาศหน้าร้านนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทุกคนมีตู้ปลาเนี่ยเห็นตู้ปลาจากนู้นนะครับ มาถึงนี่เลยนะครับ อาหารซีฟู้ดเป็นๆนะครับ นี่น้องเขากำลัง ทำความสะอาดนะครับ เนื่องจากสนิมขึ้นช่วงขาเนี่ยเป็นสแตนเลสนะครับ น้องเขากำลังทำความสะอาดอยู่นะครับ ส่วนนี้ผมจะให้ดูนะครับ กุ้งลายเสือนะครับ ทุกคนนี่ครับ ตัวใหญ่ๆเลยนะครับ ส่วนข้างบนจะมีกุ้งมังกรตัวใหญ่อยู่หนึ่งตัวนะครับ ไม่น่าจะเห็นนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูชัดๆนะครับ
โอ้โห คนนู่น
นี่นะครับ กุ้งลายเสือนี่ประมาณ4ตัวโลนะครับ ทุกคนตัวใหญ่ๆนะครับ ส่วนนี้เป็นปูดำกับปูทองหลางนะครับ ทุกคนตัวเล็กๆตัวเล็กๆนั่นคือปูดำนะครับ ทุกคนตัวเล็กๆนั่นคือตัวละประมาณครึ่งกิโลนะครับ ส่วนตัวใหญ่นี่ปูทองหลางนะครับ ตัวละโลกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะชั่งให้ทุกคนดูเลยนะครับ ว่าตัวละเท่าไหร่ตัวจับตัวใหญ่พี่ดู นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ทุกคนดูนะครับ ตัวนี้ โลครึ่งนะครับทุกคน ตัวนี้ครับตัวเดียวนะครับ โลครึ่งนะครับปูทองหลางนะครับ เนื้อจะแตกต่างกับปูดำนะครับ ทุกคน ปูดำเขาจะออกติดขมนิดๆนะครับ แต่ปูทองหลางไม่ขมนะครับ ดูนะครับ นี่มีอยู่3ตัวนะปูทองหลาง ตัวเล็กๆก็จะเป็นปูดำนะครับ ปูดำก็ตัวละ5ขีด6ขีดนะครับ ทุกคน นี่ครับเราเก็บไว้ปิดไว้นะครับกันเขาออกนะครับ ส่วนนี้เป็นปลาเก๋านะครับ ปลาเก๋าที่เพิ่งมาส่งนะครับ เราต้องพักน้ำไว้ก่อนนะครับ พักน้ำบางทีเขาติด สิ่งสกปรกมานะครับ เราก็มาพักไว้นะเพื่อให้เขา ปรับสภาพนะครับ เพราะว่าน้ำในตู้นี้นะครับ น้ำในตู้ปลาทุกตู้นะครับ จะมีอุณหภูมิปรับอุณหภูมิด้วยนะครับ คือเราติดแอร์ครับพูดง่ายๆครับ ติดแอร์นะครับ นี่นะครับ ส่วนนี้คือกุ้งมังกรครับทุกคน กุ้งมังกร7สีนะครับ ที่ภูเก็ตนะครับ ขึ้นชื่อมากครับ เรื่องกุ้งมังกร7สีนะครับ เป็นๆนะครับ ทุกคนนี่ครับ ใส่ตู้ปลานะครับ มีอยู่ข้างบนก็มีนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับ ทุกคนนี่ตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้น่าประมาณเกือบ2โลนะครับ ตัวนี้ครับ นี่นะครับ ส่วนตัวนี้ตัวละโลกว่านะประมาณตัวข้างในประมาณโล7นะครับ ข้างหน้านี่ประมาณโล2นะครับ และนี่คือตู้ปลาเก๋านะครับ ทุกคนปลาเก๋าที่เราพักไว้แล้วนะครับ ตรงนู้นนะครับที่เราพักไว้นะครับ พอเขาปรับสภาพได้แล้ว เราก็จะมาใส่ตู้นี้ครับ ตู้ติดแอร์นะครับ ปรับอุณหภูมิครับ ข้างล่างเรามีตัวกรองทำความสะอาดด้วยนะครับ นี่นะครับ อย่างดีเลยนะครับ เนี่ยดูสภาพปลานะครับ แต่ละตัวนะครับว่ายสบายใจนะครับ นี่นะครับปลาเก๋าของเรานะครับ ส่วนตู้นี้นะครับ ตู้นี้จะเป็นกั้งครับทุกคน ข้างล่างนะครับ นี่นะครับกั้งแก้วหรือกั้งตั๊กแตนนะครับ สดๆเป็นๆนะครับ นี่เราขายแบบสดๆเป็นๆเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวผมดูในน้ำจะเห็นหรือเปล่าครับ อันนี้เป็นไฟแสงไฟนะครับ ให้ดูอย่างนี้ชัดกว่านะครับ นี่ครับ ตัวใหญ่นะทุกคนอันนี้ตัวใหญ่เหมือนกันนะครับ ประมาณ3ตัว4ตัวโลนะครับ นี่นะเขาว่ายน้ำอยู่นะครับ ส่วนข้างบนนี้ครับเป็นหอยไม้ไผ่นะครับทุกคน นี่นะหอยไม้ไผ่นะครับ ฝั่งนี้ก็มีนะครับหอยไม้ไผ่นี่นะครับ เห็นครับเป็นหอยไม้ไผ่นะครับ ทุกคนนี่ครับ เป็นเหมือนกันนะครับ เป็นเช่นเดียวกันนะครับ นี่ครับเขากำลังดีดตัวอยู่ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่าครับนั่นนะครับนั่นนะครับเป็นนะครับทุกคนเป็นนะครับ ไม่ใช่ ก็ตามเมนูนะครับ ในคลิปที่ผมลงไว้นะครับ หรือผมทำสดๆเวลาไลฟ์สดนะครับ ตามนั้นเลยนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นหอยหวานนะครับ ทุกคนหอยหวานนะครับ เดี๋ยวของตอนนี้ผมถ่ายวิดีโอนี่ตอนเช้าอยู่นะครับ เดี๋ยวตอนประมาณเย็นๆเดี๋ยวก็จะมาส่งเพิ่มนะครับ ทุกตู้นะครับเราก็จะมีนี่ครับตัวทำความสะอาดข้างล่างนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนนี่นะครับบรรยากาศตู้ปลานะครับข้างหลังนะครับ สดๆเป็นๆจริงๆนะครับ ขอบคุณทุกๆคนที่รับชมนะครับ ขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ